ระหว่างโกโจ ซาโตรุเนี่ย ถ้าต้องเจอกับซองจินอูเนี่ย ใครจะชนะ สรุปมาสั้นๆด้วยเหตุผล ข้อมูลจาก ChatGPT นะครับผมไม่ดราม่านะครับ เริ่มสรุปสั้นๆเลยนะครับว่าซองจินอูจะชนะนะครับผมเหตุผลเพราะว่าโกโจเก่งมากในเรื่องพลังอาถรรพ์โดยเฉพาะพลังไร้ขีดจำกัดครับและดินแดนแห่งความว่างเปล่าทำให้ศัตรูแทบขยับไม่ได้เลยแต่พลังของโกโจเนี่ยยังมีขีดจำกัดตามมนุษย์ธรรมดาเช่นร่างกายสามารถบาดเจ็บได้แล้วก็ตุยได้นะฮะส่วนซองจินอูเนี่ยหลังจากกลายเป็นเงาแห่งผู้ปกครองนะครับคือไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะฟื้นตัวได้ตลอดเวลามีพลังทำลายระดับกองทัพนะครับผมทะลวงมิติและควบคุมกองทัพเงานับแสนตัวนะแล้วก็แม้ว่าโกโจนะครับจะทำให้ซองจินอูหยุดได้ชั่วขณะนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยความถึกแล้วก็การฟื้นตัวไม่จำกัดของซองจินอูเนี่ยโกโจจะโดนบทขยี้ในเกมที่ยืดเยื้อนั่นเองนะครับผมสรุปอีกทีนะครับถ้าแข่งขันแบบนานๆเลยนะซองจินอูชนะแน่นอนนะครับเพราะโกโจเนี่ยมีขีดจำกัดแต่ซองจินอูไม่มีแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคสรุปก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าอยากให้ใครเจอใครเนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมโอเคถ้าถูกใจก็จะหยิบมาแบบนี้แหละนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ